สวัสดีครับไม่ทำพาเบาได้คือเก่าพี่น้อง
หากดวงวิญญาณของท่านได้ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
มื้อนี้
หากดวงวิญญาณของท่านมีความสุข
พารถแห่แฮกหมานมิวสิคออนทัวร์ครับ มาที่
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
บ้านแหลยาคาตำบลท่างมครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
สุทินัง วัตเมทานัง
นะครับ พาเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องก่อนแห่
ปัจจยทานัง กาสาวะ
นะครับบางใดนี่ทีมงานก็ได้พากัน
กายวหา
ไปกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
โหตุ
นะครับ
ทุติยมปี
พาเบิ่งกันครับบ่ว่าที่เป็นกระบวนการการ
ตติยมปี สุทินัง
ติดเครื่องปั่นครับ ไล่
ปัจจยทานัง
ติดไล่สายเรียบร้อยครับ
กาสาวะ
ทีมงานอาจารย์นักดนตรีน้องนุ่งทีมงานสุขุสุคนก็
กายวหัง นิพพานัง
ขึ้นไปถึงรถครับทำการ
นะปัจจโยโหตุสา
จัดเตรียม <coughs> ลองมอนิเตอร์โอ้ย
ธุ
ขี่กระยื้อไหลไป
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
บรรยากาศครับตอนนี้ติดเครื่องปั่นแล้วติดเครื่องปั่นไฟ เครื่อง generator ติดเครื่องขยายลองมอนิเตอร์ ได้ปะ บรรยากาศหน้างานครับ ตอนนี้อยู่ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านครับหมู่11และยาคาตำบลท่างม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
ลูกชาย แต่ก็สิบ่ได้โม เดี๋ยวไปหาไปนั่งกันกา ไป
เตรียมลองสาวครับลองมอนิเตอร์ว่าของผู้ใดดัง
ไอ้บ่ดีปานใดเนี่ยเดี๋ยวอีกอยู่
ครบบ่ครบ ทางนี้ก็เป็น
รักแม่
พระเทศครับ ยังพอได้ลงยังพอได้เลี้ยวครับ ตรงนี้นี่
ลาไปเลยสิโอ้มันเลยสิบ่ได้ทอหมู่ที่บ่ที
<coughs> ตรงนี้นี่ยังก็ เอิ้นดวงวิญญาณครับ
เตรียมตัวใส่ให้เบิดนี่เนาะใส่ยามเฮาให้เบิดนี่
มารับกัน พระเทศสามธรรมาสครับ
เตรียมตัวเด้อเตรียมน้ำให้กรวดเด้อแม่เด้อต่อไปสิได้กรวดน้ำละคร
เบิดไป เอา ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำละครเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
เห็นไหม
อิชิตังปฏิตังตุมัง
ผมบอกเพื่อนแล้ว
ขิปปเมวะสมิจโต
ผมบอกเจ้าที่เจ้าทางกันละ มีเรามียาอย่างครับมาลิ้นในเพื่อนไงดอกมาอย่างครับ
สัพเพปุเรนตุสังกปาจัน
มีผมเตรียมไว้ให้แล้วเด้
เอามาเลยก็ได้
โทปนรโสยะถามณิโชติรโส
แต่ว่าพ่อใหญ่บ้านถามผมอยู่เลย
เราขวดใหญ่หนึ่งยาสูบซองหนึ่งขันห้าธูปกับเทียนเนาะโอเค
ยะ ถา วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ผมเตรียมไว้แล้วตอนนี้
ยอด ไป โอ้ยไอ แห่ขึ้นภูครับเป็นหนึ่งขึ้นอย่างสี่มือนะ แห่ขึ้นนู้น เตรียมเครื่องขยายเตรียมระบบเรียบร้อยครับพร้อมลุย พร้อมจวดครับ เครื่องขยายทำงานเรียบร้อย อุปกรณ์ต่างๆด้านใน เปิดแอร์เปิดยังให้เครื่องเรียบร้อยครับเบิ่งเครื่องขยายครับหนึ่งนี่นะ แข็งแรงยัง ออกหนึ่งนะ ออกหนึ่งออกหนึ่ง เฮ้ย ไป ต่างคนต่างหน้าที่ครับ ต่างการปฏิบัติ
นะครับ
นี่ครับรถขึ้นเขาครับพี่น้อง
มีผลไม้รากไม้
ความรู้ดีๆ ที่ขาดเสียบ่ได้ครับ อันนี้หินหนุนล้อไว้ครับ
นะครับ รถอาจารย์
พุ่นทางหน้ากับห้องไว้ให้กัน
มี
เพื่อความปลอดภัยครับ
รถกลางเป็นรถ
เพื่อ <coughs> ความปลอดภัย
บวก มีต้องนอกเนี่ย
ลั่นเครื่องไว้เปิดตัวอย่าง
เอาข้าวเอาสมาธิเอา
เครื่องปั่นไฟก็ ร้านครับ เครื่องปั่น ให้แก่กล้องออกครับไปละ ไปครับ
มีน้อย แน่นะ ผู้ประจำรถเนี่ย
เจ้าภาพก็จะเตรียมเนี่ยนะครับ
เอารถมาประจำตำแหน่งเด้อ สัมปทานอยู่ไหน
ประกาศเอิ้นกันแล้ว
ถ้าเกิดว่าสัมปทานเนี่ยพาผมไปหาสัมปทานเนี่ยเมื่อผมก็หาพ่อ
นี่รถหนัก
เขาบอกว่าโอมไงเนี่ยรู้จักอยู่ เอามาเพราะว่าแดดมันร้อนนะครับสัมปทานมากั้งให้นาคเนี่ย จักหน่อย
มือเลี้ยงมี
เขาก็จะได้แห่ตอนนี้ขั้นรถแห่พร้อมกับวอร์มเสียง
คอนเสิร์ตครับ
ได้นะครับ เพราะว่าทั้งเจ้าภาพก็ขอเวลาจักหน่อยหนึง นะครับเพื่อจะได้แห่
มือเลี้ยงมีคอนเสิร์ตดนตรีสดครับ โดยทีมงาน
บ่เอาไปเบิดก็ได้ดอกกันผลไม้รากไม้
พี่น้องกันนี่แหละ
เอาไปพอสมควรนะครับถวายพระสงฆ์ท่านนะครับ เมื่อนี้มาให้บุญมาแจกบุญพี่น้อง นะครับมาทำบุญถวายอานิสงส์นะครับ ไปให้ผู้ที่เพิ่น ล่วงลับดับขันไปนะครับ มันมีเงินหลายก็ถวายเพิ่นอีกนั่นก็ได้เพราะเป็นหยัง
ดากแดงครับบนนี้
นะครับ ท่านจิตใจท่านพาประเทศดีเสียงดีนะครับ จากที่คน
อากาศร้อนครับ
ท่านมาฉลองในงานนะครับวิทิตจะ
ตอนนี้บนท่านไม่มีทีมงานออกมาจวดมาเงา
ติดต่อได้เอาน้ำบัตรกับพระอาจารย์เป็นไว้ นะครับ
จากน้อยเขาจะออกมาครับตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมแห่ ด้านบนก็คือกันครับอีลุงตุงนางวุ่นวายกันอยู่
น่าจะตั้งจิตตั้งใจเด้อ
<laughs> ได้ครับ
บ่แม่นเฮ็ด บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้อ
ได้ ขายบ่แพงเท่าเทศครับ
เอาบุญดีๆเด้อ บ่ได้เอาบุญเล่น
พระอาจารย์ที่ไปต่อครับ
ๆแต่จักน้อยเขาก็จะได้แห่นาคตั้งใจดีๆ นะครับ แห่นาคอ้อมหมู่บ้าน
เดี๋ยวให้ได้ยับรถครับ
นะครับเพราะว่าเพื่อ พระภูมิเจ้าที่ นะครับแม่นางธรณี
ยับมาหน่อย
นะครับเทพบุตรเทวดาผู้รักษา
ยับรถให้เราอีกก่อน
นะครับรักบ้านรักเมืองก็จะได้อนุโมทนาบุญนำเฮา
หลวงพี่ไปเทศใส่ต่อครับเนี่ย ไปเทศใส่ต่อ โอ้จวดขนาด
มีอะไรที่ให้ที่ทำบุญกับพระอาจารย์ก็ใส่รถให้เพิ่นเลยนะครับ
อาจารย์ไปงานต่อครับต้องหยับรถแห่ออกให้เรากัน เดี๋ยวเราจะไปทันงาน
ประเทศดีจังซี่พี่น้องที่จ้างหนังนี่เด้อพระอาจารย์เด้อ
เนี่ย เทศดีจ้างนางคนปะ
เทศมวนหมดเลย เทศจนบ่ปากให้นะ
ไปไปอย่าไปอีก <coughs> พอ มาเลยมาเลย อาจารย์สายจวดครับ
ใน
ดูแลเองเชี่ยวมาก
พระเดชพระคุณท่านนี่ละนะครับคณะนี่ละนะครับเป็นได้มา
ครับแล้วไป เทศงานขอนแก่นต่ออีก
เทศในงานบุญพระเวทเทศมหาชาตินะครับนี่ละเทศลง2 พรรษา
เอาคลิปบรรยากาศหน้างานก้อนแห่ให้เบิ้งน้ำกัน นะครับท้ายคลิปนี้ไม่ทำพาวอก็ได้คือเก่านั่นแหละ
ครับ
ได้คือเก่าพี่น้อง
มื่อนี้เป็นมื้อมงคลนะครับ
ท้ายคลิปนี้
ในส่วนงานทำบุญนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
พี่น้องเขาสุขๆกันมันร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว